โตนี้อาจจะง่ายกว่าผักบุ้งตรงที่ว่ามันบ่ต้องปลูกใหม่ ปลูกเทื่อเดียวนะครับ เก็บกินเก็บขายได้ข้ามปีเลย แฮ่งตัดแฮ่งงามนะครับ แฮ่งตัดแฮ่งแตก เฮาบ่ต้องเปลี่ยนน้ำ บ่ต้องเปลี่ยนปุ๋ยนะครับ บ่ต้องหว่านเมล็ดใหม่ เฮาก็ถ้าตัดขายใหม่อย่างเดียว ถ้าเบิ่งแต่น้ำกับปุ๋ยให้เพิ่น เริ่มต้นเลยนะครับเนาะ ก็ให้เฮาไปหาต้นพันธุ์ก่อนนะครับ ของเฮามีต้นพันธุ์อยู่แล้วนะครับ เฮาก็จะมาตัดเอาเนาะ สำหรับคนที่บ่มีก็หาซื้ออยู่ในตลาดได้เลยเด้อ คันเลือกซื้ออยู่ตลาดนะครับ พยายามเลือกต้นที่สดๆ อย่าเลือกต้นที่มันเหี่ยวๆ ให้เฮาเลือกกิ่งพันธุ์ที่บ่อ่อนเกินไป แล้วก็บ่แก่เกินไป เพิ่นจั่งสิงามไว กล่องหนึ่งเฮาสิใส่แค่สองต้นเด้อ พอจะได้ต้นพันธุ์แล้วนะครับ เฮาก็เอามาชำเลย บัดทีนี้วิธีการชำสะระแหน่นี่ เขาสิแตกฮากไว เฮาก็บ่จำเป็นต้องไปตัดใบ หรือว่าตัดยอดเพิ่นออกก็ได้ ให้เฮาใส่ฟองน้ำได้เลย ให้เฮาใส่เรื่อยๆ ขอมาแหน่จักหน่อยครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ให้เบิ่งนำเด้อครับ ให้ต้นนี้มันถึงน้ำนะครับ บัดทีนี้ถ้วยปลูกที่เฮาจะใส่ก็คือถ้วยปลูกสีเขียว ตัดถ้วยเขียวนะครับ กึ๊บ แล้วก็เอาต้นมา แล้วก็เอาฟองน้ำมานะครับ ฟองน้ำเพิ่นจะมีฮูอยู่แล้ว เฮาก็แทงเข้าไปนะครับ นี่ ให้อยู่ประมาณนี้ แล้วก็ใส่ถ้วยปลูก หรือว่าคันมันใส่ยาก เฮาก็ใส่จั่งซี้ก็ได้ อันนี้เป็นแค่วิธีการคร่าวๆ พี่น้องสามารถเอาไปประยุกต์ได้เบิดนะครับเด้อ นี่ ฟองน้ำให้มันอยู่เคิ่งถ้วย แล้วก็ลากให้มันกะว่ามันถึงน้ำนะครับ แล้วก็ให้มันเลยขอตัวนี้มาแหน่จักหน่อยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ คันเฮาไปซื้ออยู่ตลาดนะครับ เพิ่นอาจสิบ่สวย เพิ่นอาจจะเหี่ยว คันต้นเพิ่นเหี่ยวมาก ให้เฮาตัดยอดออกไปเลยนะครับ ตัดใบออกไปเลยจั่งซี้นะครับ คันต้นเพิ่นเหี่ยว เพิ่นก็สิได้ออกฮากได้ไวขึ้น แต่ว่าต้นนี้ต้นเพิ่นบ่เหี่ยว มันสด เฮาสามารถลงได้เลย ก็แค่นี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เฮาก็มาเตรียมกล่องโฟมครับ ได้กล่องโฟมมาปุ๊บ เฮาก็เอาถุงมาคลุมกล่อง ถุงสีหยังก็ได้นะครับ คันผู้ใดมีกล่องปลาก็ใส่กล่องปลา การตวงปุ๋ยก็คือ 3 ซีซีต่อน้ำ 1 ลิตรนะครับ ใส่ A ส่ำใดก็ใส่ B ส่ำนั้น อันนี้คือกล่องกุ้งนะครับ ก็ใส่ A นะครับ 72 ซีซี หรือว่า 1 ถ้วยตวงที่เราให้ไป B 72 ซีซี หรือ 1 ถ้วยตวงที่เราให้ไปนะครับ แล้วก็ใส่น้ำนะครับ ผสมให้เข้ากัน หลังจากนั้นก็ปิดฝา ปิดฝากล่องเลยนะ สำหรับสะระแหน่เด้อครับเด้อ เฮาแนะนำสองต้นพอ ปีที่แล้วเฮาลงไป 8 กับ 15 รู้สึกว่ามันหนาเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้เฮาใส่สองฮู พอเฮาเตรียมกล่องโฟมแล้วปุ๊บ ปิดฝากล่องแล้ว เสร็จแล้วปั๊บ เฮาก็มาหย่อนลงซี้เลยนะครับ ปั๊บ นะครับ ปั๊บ แต่ว่าหลักสำคัญเด้อครับ สิชำใส่กล่องอนุบาลก็ได้ หรือว่าสิลงกล่องจริงก็ได้ คันชำในกล่องอนุบาล กล่องอนุบาลก็ควรอยู่ในฮ่มก่อนนะครับ คันกล่องจริง สมมุติตัวนี้เป็นกล่องจริงนะครับ ก็ให้เฮาเฮ็ดแบบนี้นะครับ ในฮ่มก่อน ก็คือใช้เวลา 3 มื้อนะครับ ฮากเขาจะงอก แต่ว่าถ้าให้ฮากเขาแข็งแรงก่อนเนาะ ก็คือสักประมาณ 5 มื้อถึง 7 มื้อ ก็จั่งค่อยยกกล่องตัวนี้ออกมาไว้ในโรงเรือน สะระแหน่นี่จริงๆก็อยู่กลางแจ้งได้เลยนะ อยู่ชายคาบ้านก็ได้นะครับ แต่เพียงแต่ว่าคันอยากได้สะระแหน่งามๆเลยก็มีสแลนพรางแสงที่ 50% นะครับ เขาจะสวย ใบเขาจะสวย ใบเขาจะเขียว เดี๋ยวพามาเบิ่งตัวนี้ 20 มื้อ
ค่ะ นี่ อันนี้คือสองต้น อย่างสวยเลย
อันนี้คือ 20 วัน
นี่เห็นบ่คะ
ที่นี่ 1 เดือน นี่นะครับ 1 เดือน ฟึบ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  นี่นะครับ สองต้นนะครับนี่ เบิ่งนะครับเด้อ
ว้าว
อาญาอีกคือเก่า
เบิ่งเด้อ ฮากเพิ่นงามแฮงค่ะ เบิ่งใบ เบิ่งใบ
นะครับ
ใบแบบเขียวสวย
สวยเลยนะครับ
ใบใหญ่เนาะค่ะ
แม่น เรื่องการเติมน้ำเติมปุ๋ย เฮาสังเกตสีปุ๋ยนะครับ คันสีเพิ่นจาง เฮาจั่งค่อยเติมปุ๋ยให้เพิ่นเด้อ ในรอบแรกก็ใช้เวลาประมาณเกือบ 2 เดือนนะครับ จั่งสิได้เติมนะครับ ในการเติมรอบแรกก็ให้เฮาเติมแค่น้ำเปล่าลงไปนะครับ เพราะว่าเพิ่นยังมีปุ๋ยอยู่
ยังมีปุ๋ยอยู่ในกล่องอยู่ค่ะ
แม่นครับ แล้วบัดทีนี้รอบที่ 2 คันมันบก เฮาจั่งค่อยเติมน้ำเติมปุ๋ยนะครับ คันมันลดเคิ่งกล่องก็ให้เฮาเติมแค่ A ครึ่งถ้วยตวง B ครึ่งถ้วยตวงเท่านั้นนะครับ แล้วก็เติมน้ำลงไปให้มันเต็มนะ เที่ยวที่ 3 คันมันลดลงไปอีกก็ให้เฮาเติมน้ำเปล่า เฮ็ดจั่งซี้สลับกันไปเรื่อยๆ นะครับ เพราะว่าปีที่แล้วที่เฮาลองก็ลางเทื่อก็ 2 เดือนเติมเทื่อก็มี ขาดตกอีหยังนะครับ พี่น้องก็คอมเมนต์มาถามได้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมอีกคือเก่าเด้อ สวัสดีครับ